อย่าตกขบวนกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ได้ออกมาชวนเกษตรกรนะคะ ขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นฐานข้อมูล รับการช่วยเหลือและสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากทางภาครัฐนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้ทางช่องก็ได้นำข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดตมาแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เป็นเกษตรกรฟังทางนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะคะ ทางช่องก็อยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าท่านใดเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์กันออกไปให้ด้วยค่ะ ตอนนี้สภาพอากาศก็ไม่แน่นอนนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตร ชวนเกษตรกรขึ้นทะเบียนนะคะสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วจะต้องปรับปรุงนะคะ ข้อมูลในทะเบียนเกษตรกรทุกครั้งนะคะ เมื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หลังการเพาะปลูก 15 วัน กรณีผลไม้นะคะ พืชยืนต้นให้แจ้งปรับปรุงนะคะ เป็นประจำทุกปี โดยสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดปี ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของแต่ละชนิดพืช ซึ่งเงื่อนไขนะคะ ผู้ที่สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ ต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่ประกอบการเกษตร หรือผู้มีกรรมสิทธิ์ในผลผลิต โดยมีผู้แทนมาขึ้นทะเบียนในนามครัวเรือนได้เพียง1คนเท่านั้นนะคะ หากเป็นนิติบุคคลที่มีวัตถุประสงค์ในการประกอบการเกษตร สามารถมอบอำนาจให้ผู้แทนเป็นผู้ขอขึ้นทะเบียนได้ โดยต้องบรรลุนิติภาวะและมีสัญชาติไทย และในส่วนของจำนวนเนื้อที่นะคะ ขั้นต่ำที่รับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรมีดังนี้นะคะสำหรับข้าว พืชไร่ ไม้ผล ไม้ยืนต้น นาเกลือนะคะ ตั้งแต่1ไร่ขึ้นไป ผักสมุนไพร ไม้ดอก ไม้ประดับตั้งแต่1งานขึ้นไป ปลูกพืชในโรงเรือนตั้งแต่72ตารางเมตรขึ้นไป เพาะเห็ดทำผักงอกตั้งแต่30ตารางเมตรขึ้นไป ผึ้งพันธุ์ ผึ้งโพรง อย่างใดอย่างหนึ่งจำนวนตั้งแต่10รังขึ้นไป ชันโรง20รังขึ้นไป คลั่ง5ต้นขึ้นไป และไส้เดือน จิ้งหรีด ด้วงสาคู อย่างใดอย่างหนึ่งตั้งแต่30ตารางเมตรขึ้นไปนะคะ และในส่วนกรณีของเกษตรกรรายย่อยที่มีเนื้อที่การเพาะปลูกขั้นต่ำแต่ละชนิดไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้เช่นกันนะคะ โดยต้องยืนยันรายได้ที่คาดว่าจะได้รับจากการประกอบการเกษตรตามที่แจ้งขึ้นทะเบียนดังกล่าวในรอบปีเพาะปลูกนั้นๆเกิน 8,000 บาทขึ้นไป การขึ้นทะเบียนและการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ พ่อแม่พี่น้องสามารถทำได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ ที่ตั้งแปลงปลูก หรือดำเนินการโดยตนเองผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ โดยเกษตรกรรายใหม่นะคะ สามารถลงทะเบียนผ่านระบบ e-form ที่เว็บไซต์ efarmer.doae.go.th .go.th นะคะ โดยขั้นตอนนี้จะใช้เวลาตรวจสอบข้อมูลประมาณ 5 วันทำการเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นจึงสามารถขึ้นทะเบียนและติดตามผลผ่านระบบได้นะคะ ส่วนเกษตรกรรายเดิมและใช้แปลงเดิม สามารถปรับปรุงทะเบียนได้ผ่าน Farmbook Application โดยใช้รหัสที่ระบุอยู่ในทะเบียนเกษตรกร ลงชื่อเข้าใช้งานในแอปนะคะ ทั้งนี้การแจ้งข้อมูลทะเบียนเกษตรกรต้องเป็นข้อเท็จจริง หากแจ้งข้อมูลเท็จถือว่าเป็นความผิดทางอาญานะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ข้อมูลจริงนะคะ การตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือน เฉพาะที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีหลายหน่วยงานรับผิดชอบ ขึ้นอยู่กับบทบาทและภารกิจของแต่ละหน่วยงานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอและจังหวัดใกล้บ้านนั่นเองนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้โดยตรงเลยนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้เลยเช่นกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข่าวสารดีๆนะคะ จากเพจสวัสดิการทันข่าวนะคะ ที่ได้มาโพสต์ข้อความดีๆนะคะ โพสต์ข่าวสารดีๆ ให้ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆ จากทางช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ